ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยที่อยู่ในช่วงซึมตัวแบบนี้นะคะ แนวโน้มจะจ่อโลใหม่หรือไม่ไปติดตามกันได้ค่ะใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณมงคลพ่วงเภตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแผ่วอยู่เรื่อยๆเลยฮะหุ้นไทยดูจะไม่ค่อยมีแรงเลยฮะมองยังไงบ้าง
ครับ อย่างที่เรียนนะฮะว่า เราดงหนักซะยิ่งกว่าประเทศที่มี trade war อีกนะครับเพราะว่ามันผมว่าเราเจอประเด็นส่วนตัวมาตั้งระยะหนึ่งแล้วกับเรื่องของ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มุมมองของตลาดหรือแม้กระทั่งทิศทางเศรษฐกิจ ซึ่งเราเรามีปัญหาตรงนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้เรามีการปรับตัวลงมาแบบแตกต่างจากชาวบ้านก็คือเป็นประเด็นส่วนตัวของหุ้นนะแต่ละวันก็จะมีส่วนตัวของเขามา อย่างเช่นวันสองวันที่ผ่านมาจริงๆเราควรจะขึ้นไปแล้วแต่กลายเป็นว่ามีทั้งเรื่องความกังวลเรื่อง ซี พี โอ เข้ามา
ครับ
ซึ่งซี พี โอ ตกลงมาอีกจะกลับมาทำโลเดิมแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็เคสของตัวอันนึงครับที่ตัวตลาดหลักทรัพย์กำลังทำ hearing อยู่เรื่องการปรับการคำนวณดัชนีเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยนะครับ ไปใช้เป็น Capped Index เอ่อ Weight Capped เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้คนกลับมากังวลว่าเดลต้าเนี่ยจะสูญเสียในเรื่องของน้ำหนักลงไปในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยในอนาคตก็กลายเป็นมาขายเดลต้าลงมาอีกนะครับ แล้วก็วันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมในระดับโลกเลยนะครับเมื่อกี้ที่เรียนนะครับว่าคุณทรัมป์ไปทำนู่นทำนี่นะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงหรือว่าเป็นความกังวลในเรื่องของ geopolitical tension ของตะวันออกกลางอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งซาอุดิอาระเบียเมื่อวานก็เริ่มออกมาพูดแล้วครับ และสิ่งที่ซาอุดิทำเมื่อวานนี้ และสำคัญกับในเรื่องตลาดคือซาอุดิอาระเบียประกาศปรับขึ้นราคาขายน้ำมันดิบครับ สองจุดสี่ เหรียญ
อืม
มีผลสามสิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
อันนี้เป็นสัญญาณครับว่า ตอนนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียไม่พอใจอเมริกานะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตอบโต้ด้วยการขึ้นราคาน้ำมันสวนทางกับสิ่งที่คุณทำทำเลยนะครับมันตรงนี้เนี่ยต้องระวังครับ แม้ว่าราคาอ่าสผเนี่ยวันนี้จะขึ้นเพราะเพราะเรื่องนี้ก็ตาม แต่ผมต้องว่าต้องกลัวต้องระวังว่ามันอาจจะเกิด price war ในเรื่องน้ำมันได้ในอนาคต ถ้าเกิดคุณทรัมป์เนี่ยไม่พอใจขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวดูคืนนี้ครับ คุณทรัมป์จะพูดอะไรกับราคาน้ำมัน อันนี้คือประเด็นที่ทำให้ทางเราอ่ะยังมีความกังวลอยู่ แล้วอาจจะทำให้ดัชนีเราเนี่ยลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ ภาพดังกล่าวเนี่ยมันน่าจะไปกดดันทิศทางอัตราเงินเฟ้อนะคะ ถ้าเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ มันยิ่งส่งผลกดดันต่อต้นทุนการเงินของบ้านเราด้วยหรือเปล่าคะ
มีส่วนครับเรื่องเงินเฟ้อนะครับ แต่ว่าวันนี้ระหว่างน้ำหนักชั่งระหว่างน้ำหนักเงินเฟ้อกับความกังวลเรื่อง trade war เนี่ยตอนนี้คนกังวล trade war มากกว่า
ครับ
เงินเฟ้อนั้นเป็นผลเป็นผลพวงที่จะเกิดขึ้นตามมาเท่านั้นเองนะครับ
อืม ช่วงนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างฮะ
คือเรามองว่า downside risk หรือว่าความเสี่ยงในขาลงเราเราเราเริ่มเห็นแล้วนะครับเราความกังวล trade war ก็ไม่หายคุณทำไม่คุยกับคุณสีสักทีหนึ่งเรากังวลเรื่องสถานการณ์ตะวันออกกลางเหมือนกันเรามองว่าตอนนี้ในกลยุทธ์เองเนี่ยผมว่าก็ทยอยเหมือนกับแต่แรกเราจะเป็นทยอยซื้อหุ้นกลับใช่ไหมแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราบอกว่าแนะนำให้เป็นการถือเงินสดที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็กลับมาถอยมาดูตลาดมารอดูก่อนตลาดว่าจบการลงเมื่อไหร่เดลต้าจะหยุดลงเมื่อไหร่ พี พี ออย จะหยุดลงเมื่อไหร่นะครับหรือตลาดจะพลิกกลับเมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมาว่ากันครับเพราะว่าการลงทุนในตลาดขาลงไม่ต้องกลัวจะซื้อไม่ทันครับ
อืม
แต่ควรจะกลัวว่าซื้อไปแล้วหุ้นตกมากกว่าครับ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้กลัวขายไม่ทันมากกว่านะคะ ทีนี้มองแบบนี้ค่ะพี่มงคลคะ
ใช่ครับ
ในจังหวะของการปรับตัวลดลงเนี่ยไปกระแทกจุดต่ำสุดที่สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ อีกเนี่ยนะคะ
ครับ
มันทำให้ภาพ
ครับ
sentiment โดยรวมเนี่ยมันน่าจะหลุดลงไปลึกกว่านั้นอีกหรือเปล่าคะ นักลงทุนอยากเห็นภาพทางเทคนิคด้วยอะค่ะ
คือ โอเคครับถ้าเกิดคนที่มองปัจจัยเนี่ยผมบอกว่ามีโอกาสถึงนะจากปัจจัยนะไม่ต้องดูกราฟเทคนิคเลยพอดูเทคนิคปุ๊บอ่าแน่นอนนะหนึ่งสองเจ็ดศูนย์มันคือแนวรับสำคัญเพราะว่าเมื่อสิงหาปีปีนู้นเนี่ยเราก็เจอตรงนี้อยู่อ่าถ้าหลุดลงไปเนี่ยมันก็คือมันจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีละคนก็จะบอกว่าโอ้โหแนวรับจากนี้ไปนู่นบางคนไปพันหนึ่งพันอะไรก็แล้วแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดมันหลุดหนึ่งสองเจ็ดศูนย์หรือหลุดอะไรก็ตามควรจะดูตัวแปรตลาดเป็นเชิงข่าวสารเป็นสำคัญครับอย่าให้น้ำหนักกับเทคนิคมากครับไม่ใช่ไม่ให้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ให้เลยแต่ให้น้ำหนักไม่ต้องเยอะแต่อยากให้ดูข่าวสารเพราะว่าตลาดอาจจะพร้อมกับจุดกับตัวในจุดใดจุดหนึ่งจากนี้ไปเลยนั้นผมคิดว่าตามข่าวตามตัวแปรตลาดจะดีกว่าครับที่จะไปดูไปเน้นเฉพาะเทคนิคอย่างเดียวครับ
อืม ครับ ช่วงนี้หลายคนพูดกันเยอะฮะ ไปพันสองบ้างพันหนึ่งบ้างพันถ้วนยังมีเลยครับ
ครับ
พี่มงคลมองยังไงบ้างมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ใช่
หรือว่าเราต้องจับหลักอะไรในการพิจารณา
คือ ผม โอเคครับคือผมเป็นคนที่คือปัจจุบันนี้ผมจะพูดได้เลยครับว่าไม่มีใครทำนายตลาดได้ถูกหรอกครับเพราะว่าอะไร
นั่นน่ะสิ
มันไม่เหมือนสิบปียี่สิบปีก่อนวันนี้ตลาดไปเต็มเต็มไปด้วยตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตเลยคือในอดีตตัวแปรใหม่ๆไม่มีแต่วันนี้ตัวแปรใหม่ๆเกิดทุกวันครับพอเกิดทุกวันปุ๊บดัชนีเนี่ยมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันไม่สามารถใช้เทคนิคเนี่ยหรืออดีตสถิติเนี่ยมาวัดได้เลยครับมันอยู่ที่ตัวแปรตัวนั้นน่ะมันจบเมื่อไหร่มันตรงนี้ดัชนีการมองในเทคนิคของผมเองอ่ะปกติผมก็ใช้ด้วย
อืม ครับ
หลังๆมาผมแทบจะผมใช้น้อยลงครับหรือว่าแทบไม่ใช้เลยในบางวันด้วยซ้ำเพราะว่าผมบอกว่าวันนี้ตลาดมันไม่ใช่มานั่งดูเทคนิคครับมันคือดูข่าวสารว่าจะไปถึงตรงไหนไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราดูเทคนิคโอ้ไปพันหนึ่งมีมีคนบอกว่าไปพันหนึ่งมีคนบอกว่าไปหนึ่งพัน
อืม
ขายอย่างเดียวมันคงไม่ใช่ครับเพราะว่าเราตลาดหุ้นเนี่ยมันมันพร้อมกลับได้ตลอดเวลาเพียงแค่ว่าผมผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าตลาดน่ะไม่ได้สำคัญเท่ากับการวางหมากการวางเกมครับการวางเกมสำคัญครับอย่างเช่นวันเนี้ยคุณบอกว่าจะขายทิ้งหมดไหมผมบอกไม่ต้องหุ้นที่คุณไปซื้อคุณไปซื้อแบงก์ไปเถอะเพราะแบงก์อ่ะหลายตัวเนี่ยยังมีปันผลมีรูมีการอะไรให้ขึ้นตั้งเยอะแยะ
ครับ
มีหุ้นดีๆอยู่บางตัวในตลาดผมว่าการวางกลยุทธ์เนี่ย จะเหมาะมากกว่าที่คุณจะกลัวเทคนิคกลัวตลาดแล้วก็ขายอย่างเดียวเพราะว่ามองว่าตลาดจะลงไปที่พันหนึ่งร้อยจุดหรือพันจุดอะไรก็ตามนะครับ
อืม
อ่าคำถามสุดท้ายนะคะเหลือเวลาสั้นๆค่ะพี่มงคลคะ
ครับ
พอจะมีหุ้นให้รอศึกษาหรือว่าเลือกลงทุนไหมคะ
คือวันนี้เนี่ยเลือกถ้าเกิดถ้าเกิดจะลงทุนตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นเป็นระยะอะไรก็ได้สั้นๆก็ได้คือผมอยากให้ดูไปที่กลุ่มธนาคารอย่างเช่น
ค่ะ
เค ที ดี อย่างเงี้ยจะมีเรื่องข่าวซื้อเมื่อคืนครับแต่ถ้าเกิดยาวๆนะผมว่าลองไปมองดู
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส กับ ซี พี โอ ครับ บี ดี เอ็ม เอส กับ ซี พี โอ เนี่ย fundamental ของของเขาค่อนข้างแข็งแรง
โอเค
นะครับทั้งคู่เลยเพียงแค่ราคาลงมาลึกเท่านั้นเองนะครับ
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณพี่มงคลนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ